ขึ้นเลยพี่ สวัสดี
หมดแล้ว
หนึ่ง น็อกสองอุ่นซ้ายซ้ายซ้ายอุ่น โอ้ยนะวิ่งอยู่แถวนี้ ตายที่คันกู
อะไรอ่ะ
<laughs>
พี่ตินไป
I got supplies.
หน้าพี่มีตัว
ไม่ได้น็อกแล้ว
น็อกสองอุ่นเหลือบ้าน อันนี้น้องหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว น้องอีกหนึ่งโท
ดึงยา
เหี้ย frame rate โคตร drop เลยว่ะ อุ่นบอดขวามา
พี่นายยิง
มาก
เฮ้ยอุ่นสายโดดมาเต็มเลย น็อกน็อกน็อกซ้ายเรียงน็อก
ยาล่า ไอ้ฟ้าเรียกมีนะ
ขึ้นเลย สวัสดี
หมดแล้ว
อ๋อบอท น็อกหนึ่ง น็อกสองเฮ้ยเฮียมีคนโดดมาอันนี้มีคนโดดมา
Marked a location.
ให้มันไปฟาร์มก่อน
มันไปฟาร์ม
ให้มันไปเติบโตก่อน เล่นไปเล่นไปพี่ดึงเอง
มีคนข้ามมา
Watch out!
เดี๋ยวพี่เล่นให้ โอ้ยเฮียหลายตัวนี่ว่ะไม่ใช่ตัวเดียว
ตัวมาตามพี่ตินน็อกอีก
มีตัวโทนี่ข้ามมาแล้ว
จริง
สวยมีแค่สองตัว
ผมข้ามจัด
โชว์พีคโชว์พีคอยู่นั่นแหละ
Watch out!
น็อกน็อกน็อก
ดูให้หน่อย อะไรวะหน้าผม
อะไรวะนะ
ถ้าเราไม่รีบออกจากตรงเนี้ย
ว่าแล้ว ผมว่าโบสถ์มีวะ
เดี๋ยวก็มา ตามสูตรเลย สกรูรถฮงรถฮอกไปเช็คก่อนเฮ้ยแต่ลายบินมันไม่น่ามาจากสกรูรถฮอกนะเว้ยสำหรับกูน่าจะนี่นะน่าจะแถวหน้าสะพานนะอุ่น
เอา อัพรอ ไปหาเพื่อนในกลุ่ม
เฮ้ยมึงมาชนรถให้มันดิ
Watch out!
บนหัวตัวนี้
ตายตายมาชนรถให้มันดิ
Watch out!
เออ
อุ่นซ้ายซ้ายซ้ายอุ่น ดาเซียดาเซียดาเซียขับไปเลย โอ้ย
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม
ว้าเกินไปปุ๊ เกินปุยมุ้ยอ่ะ ไอ้ฟุกไหลเต็มเต็มเลยน้องเฮ้ยมีคนเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูอีกช็อตคุณแค่นั้นแหละเลยไปน้องอย่าชนบ้านเลยไปโอ้โหขับอะไรเนี่ย ขวา เนี่ย เหมือนอีกคนอุ่น โอ้โหจะน็อกแล้ว
ตอนนี้ยิง เป็นไง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว โถ
รถอะไรวะ
ก็เองพี่
ลองขับก่อน
โอ้เฮียตานี้เราเอาไปกี่ตี้วะเนี่ยเยอะมากเลยนะ ไออุ่นมีชีวิตกูมีชีวิต
Marked a location.
วงยังไม่ชิด
ไม่น็อกอ่ะเจ็บมาก
เอ้าเฮ้ย
ลงอุ่นลง
เจ็บ เจ็บ
กูเอาให้อุ่นกูเอาให้
เจ็บอีหลีอ่ะ
โอ้ยมันมี2ตัวนี่หว่า3ตัวอุ่น3ตัวเหลือตัวหนึ่งข้างหลังสุด โอเค
โคตรเจ็บอ่ะ
ไอ้อุ่นมึงให้มันซ้ำก่อนเดี๋ยววงชิด
เล่นได้เลยทน
<laughs> กูจะหลอกให้อุ่นโดนซ้ำนะ
พี่เวฟไม่มีชีวิตแล้วอะ
เออวะ ไปชุบไปเวฟดิ
ช่วยกูด้วย
กำลังไป
มันอยู่หลังรถบักกี้คันนี้ตัวเดียวตัวเดียว
โอเคเฮ้ยเอ้ยไม่ทันว่ะเวฟ
เหี้ยคุณน้องอีก
ปล่อยกูเลยปล่อยกูเลยปล่อยกูเลยโอ้ยากไอ้เหี้ยมึงต้องเอา
เหมือนกัน
buggy ไปช่วยเวฟอะอุ่นต้องล็อกให้โทนี่เว้ย อยู่ไหน
เหลือตรง
ตัวตายหลังพี่
mark ส้มเหลือตรง mark ส้มฝั่งศพผมตายพี่
โอเคกูยิงได้ตัวหนึ่ง
มันหนอผมระวัง
เอ้ย ไปชุบ
น็อกหนึ่ง
โมมิโทนี่โมมิเลย
ตัวสองนัด โอเค
สวยสวยสวย
ตอนนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะนี่
เฮ้ย
โอ้ยเฮียสะพานนี้คือถ้าวงล่างนี่ดักเคี้ยเหมือนกันนะ
มาข้างบน
Watch out!
ขับลงมาแล้ว ข้างล่างมาสอง
ข้างบนตรงหอคอยปะ
ใช่พี่
เจอแม่งอะไรบ้างพี่เต็น
ไม่โผล่เลยวะ
จะหมดละ
เอ้าไอ้เชี่ยมันนั่งอยู่ในรถ
อ้าว
พอหลอกแม่งปวดขา
ทำเนียนเหรอ
เออ
ตัวคุเป้เหรอ
สัส
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยมีคน นอนอยู่อุ่น เจ็บกู นะวิ่งอยู่แถวนี้ ตายที่คันกู
อะไรอ่ะ
<laughs> กะแล้วถ้าชนไม่ตายคือของกูแน่นอน ตายวงไปอีก
หมดแล้วตายวงหมดแล้วนี่ไงนี่ กามัน
<laughs> ไอ้เหี้ยกูชอบกันนะวะไอ้เหี้ยชนไม่ตายกูชนตาย9 คิวว่ะ
About us, all we got is us. Whole team be incredible, we turns it up. Fuck us, don't know who to trust.